สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกัน ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันลัคนากันนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านเราตรงดูแล้วคิดว่าใช่ คลิปใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มาเราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันลัคนากัน 10 ใบนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ อ่านไพ่ไปพร้อมกันเนาะ มา ขออธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ10 ใบมาดูกันช่วงนี้ กำลังจะเกิดเรื่องใดสิ่งใดกับคุณคนที่เกิดราศีกันลัคนากันกันบ้างนะคะ ใบแรกSix of Pentacles Six of Pentacles เหมือนช่วงนี้คุณรอเงินอยู่เนาะรอจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา ยื่นมือขอประทานโทษนะคะ ขอขยับกล้องนิดนึง ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ เงินมาจากมีคนอุปถัมภ์มีคนมาให้มีคนมาช่วยเหลือเนี่ยอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านคนที่เมตตาคุณนะคะ หรือช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกัน ถ้าคุณได้รับแล้วหรือคุณมีเงินอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากบริจาคทรัพย์ อยากบริจาคทานนะให้คุณทำเลย คิดหวังอยากทำอะไร อยากบริจาคตรงไหนทำเลยนะคะ แล้วเนี่ยบริจาคกับสัตว์เลี้ยงคนตกทุกข์ได้ยากนะขอทานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเดินทางไปไหนมาไหนก็ เจอใครก็บริจาคได้เลยนะคะ <coughs> ไพ่ใบต่อไปของคุณเป็น The Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะคะ เป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งอึดสู้อดทนเด็ดเดี่ยว มีมานะอดทนนะคะ ต่อสู้ทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นหญิงเก่ง หญิงแกร่งนะเขายืนได้ด้วยลำแข้งของตนเอง หาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ไม่ค่อยพึ่งใคร ช่วงนี้เหมือนไพ่เขาเตือนว่าอย่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งอึดสู้ก็จริง แต่ว่าช่วงนี้ให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองออกมานะ ไม่ว่าการเจอเจรจาพูดจากับใครนะคะ แล้วเขาเรียกว่าผู้ใหญ่จะเมตตานะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ใช้มือเปล่าในการปราบสิงโตนะคะ ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองออกมาเยอะๆเนาะอย่าแข็งกระด้างนะคะ Three of Pentacles นะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะไพ่สามเหรียญเป็นลักษณะของการเซ็นสัญญาการว่าจ้างนะคะเหมือนช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปติดต่องานหรือมีคนร่วมหุ้นร่วมทุนเนาะ3คนขึ้นไปในเรื่องของงานการเซ็นสัญญาการ อนุมัติกู้ยืมในเรื่องของการเงินสถาบันทางการเงินหรือคุณรอในเรื่องของการเงินอยู่เนี่ยคุณจะกำลังจะได้รับอนุมัติเงินกู้นะคะPage of Pentacles นะคะเป็นลักษณะของเด็กถือเหรียญนะคะเป็นลักษณะของการ วางแผนจัดการบริหารงานเงินนะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงินเนี่ยคุณกำลังจะได้เข้าไป อาจจะมีโครงการมีนโยบายมี การเริ่มต้นทำกิจการการค้าการลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยให้ศึกษาให้ละเอียดเนาะศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะการลงทุนคือความเสี่ยงเนาะ ห้าถ้วยเนาะตรงนี้มันตกตำแหน่งสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะคุณอาจจะเคยผิดหวังเคยอกหักเคยช้ำรักเคยถูกพลัดพรากจากความรักหรือเคยห่างเคย เขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักเหมือนช่วงนี้คุณ หวนไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวในอดีตความรักที่มันจบไปแล้วที่มันผ่านไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะมาดูอีกใบหนึ่ง เทียบวอน นะคะในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของงานนะคะใครรอในเรื่องของงานอยู่งานต่างชาติงานต่างประเทศงานออนไลน์นะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับข่าวคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เติบโต มั่นคงมีคนกำลังจะเข้ามาเป็นผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนเซ็นสัญญาว่าจ้างในเรื่องของงานเนาะโดยเฉพาะงานต่างประเทศใครรอเอกสารงานในเรื่องของต่างประเทศรอเงินกู้รอสถาบันทางการเงินที่จะนำพาให้เราแบบ พอปลดตรงนี้ได้แล้วเราจะได้เดินทางเนี่ยตรงเนี้ยมันจะ เหมือนเข้ามาปลดล็อกอะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะคะใครรองานต่างประเทศอยู่มีเกณฑ์จะได้นะคะ ใบต่อไปของคุณเป็นโอ้ยุงขอโทษ <laughs> ขอประทานโทษThe Moon นะคะ The Moon มันเป็นลักษณะของความกังวลใจความวิตกลางสังหรณ์นะหรืออะไรลิ้นเล็บเขาเรียกอะไร ซ่อนเล้นลับ หรืออะไรที่มันแบบเล้นลับซ่อนเล้นอ่ะประมาณนั้นหรือมันเป็นความคิดที่อยู่ในภายในใจของคุณเองอ่ะในความวิตกความกังวลที่มันซ่อนอยู่ภายในใจเหมือนช่วงเนี้ยคุณคิดมากอ่ะคิดมากวิตกกังวลมากในช่วงนี้เนาะ มันกำลังจะเรียกว่าเผยตัวออกมานะคะจากเมื่อก่อนมันอาจจะอยู่ภายในใจลึกๆอ่ะแต่ช่วงนี้มันเหมือนมันเผยตัวออกมานะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นนะคิดหวังอะไรในช่วงนี้ก็ลองไหว้เจ้าที่เจ้าทางดูนะคะเจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ ใบต่อไปของคุณเป็น8คทานะคะ งานกำลังจะพุ่งเข้ามางานจากสื่อสังคมออนไลน์ ใครสมัครงานไว้ ใครตกงานอยู่คุณจะมีงานเข้ามาให้เลือกนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเหมือนคุณแบบ อยากกำลังจะขยายกิจการนะอยากได้เงินก้อนนี้เงินที่เอามาลงทุนในการขยายกิจการร้านค้าของคุณนะธุรกิจแฟรนไชส์ของคุณให้เติบโตนะคะ งานเยอะเงินก็เยอะเป็นเงาตามตัวนะคะ เงินก็กำลังจะเข้ามาทุกทิศทุกทางเหมือนกันโดยเฉพาะจากออนไลน์นะคะ จากงานที่มันเป็นสื่อ โอ้โห The Sun ความอุดมสมบูรณ์ความสุขความชัดเจนอะไรที่มันเคยคลุมเครือเคยไม่สว่างต่อจากนี้คุณจะได้เจอกับความชัดเจนในชีวิตนะคะ ความโชคลาภโชคลาภก้อนใหญ่โชคลาภความสุขเนาะใครแต่งงานแล้วหวังอยากได้มีลูกมีบุตรช่วงนี้กำลังจะมีนะนอนพักผ่อนเยอะๆรักษาสุขภาพดีๆนะคุณกำลังจะมีบุตรนะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะได้ ถ้าเป็นในเรื่องของงานคุณกำลังจะได้เติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานมีชื่อเสียงงานโด่งดังนะมีชื่อเสียงชั่วข้ามคืนเลยล่ะนะเป็นลักษณะของความสว่างไสวชัดเจนโด่งดังนะ เป็นลักษณะของไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่ทาโร่แล้วนะคะไพ่ The Sun โชคลาภการเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณทั้งงานทั้งเงินความรักความสุขนะคะรับเอาไว้เป็นพลังงานดีๆนะโอ้โหไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็น Queen of Pentacles การเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะเงินความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะเงิน เนี่ยดูสิ เป็นราชินีถือเหรียญอะเนาะเป็นลักษณะของคนที่ สวยเลิศเชิดหยิ่งอะแต่งตัวน้อยแต่ก็ดูดีประมาณนี้เป็นคนที่ เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมีใครบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะกำลังจะคิดเติบโตขยับขยายทำธุรกิจนะธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนาะหรือกำลังจะมีคนมาร่วมหุ้นมาร่วมทุนทำให้งานของคุณมันเติบโต งานเงินงานและเงินของคุณจะมั่นคงมากนะคะมันจะนำพาซึ่งเขาเรียกว่ากำลังจะมีโชคทั้งมาจากต่างชาติต่างประเทศทั้งมาจากเงินมาจากการลงทุนทั้งมาจากโชคลาภเนี่ยกำลังจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาทำให้การเงินของคุณมั่นคงเป็นอย่างมากในราชินีถือเหรียญนะคะโอ้โห สุดๆมาเราขอขยายให้สรุปให้แล้วกันนะคะสรุปให้อีก3ใบนะคะ มาดูกันช่วงนี้นะราศีกัน 1 ถึง 15 พฤศจิกายนกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วงนี้นะคะ ขอ3ใบ The Lover ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะพูดเงินได้เงินคิดเงินได้เงินนะคะพูดดีคิดดีพูดเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมีความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังมีงานที่สองเข้ามาก็ได้นะ งานต่างชาติงานต่างประเทศมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไกลไปต่างประเทศก็เป็นไปได้ใน The World เนี่ย World รอบโลกอ่ะประมาณนั้นน่ะมีเกณฑ์ที่กำลังจะ ธุรกิจเติบโตมั่นคง มีคนเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วย อาจจะเป็นคู่ครองคนรักหรือก็ได้ หรือมีคนโสดเนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบรักจากการเดินทางนะคะ ขออีกใบหนึ่ง เก้าคทา พอบอกพบรักก็เป็นเก้าคทาขึ้นมาเก้าคทาเป็นลักษณะของคนที่ปิดกั้นตนเองอ่ะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องของความรักก็เหมือนคุณสร้างกำแพงเอาไว้สูง จริงๆมันกำลังจะมีความรักเข้ามาเพราะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เนี่ยกำลังจะได้พบรักจากการเดินทาง ถ้าคุณเปิดใจนะคุณจะพบ นะคนเนี้ยคนที่จะนำความรักความสุขมาให้คุณลองดูก็ได้นะคะ มันไม่มีอะไรเสียหายเนาะ หรืออาจจะเสียหาย <laughs> เราก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่า คนนี้เขาจะมาพร้อมเรื่องกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินน่ะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงินน่ะนะการเดินทางไปเจรจาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยคุณจะได้พบกับ ความรักเนาะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อย่างที่เราบอกเนาะเลิกปิดกั้นตนเองเนาะเลิกอะไรอาวรณ์ในเรื่องของสิ่งเดิมเรื่องเดิมที่มันจบไปแล้วเปิดโอกาสให้ตนเองแล้วคุณจะกำลังจะได้มีโอกาสใหม่ๆได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆเนาะได้มีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆได้เข้ามานะคะโอเคเนาะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้รับเป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆโดยเฉพาะเนี่ยไพ่ The Sun ไพ่ Queen of Pentacles เนาะเงินความสุขอุดมสมบูรณ์กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะมีโชคลาภจากทางไกลนะคุณเนี่ย ใครอ่านแล้วดูแล้วชอบถูกใจอยากขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณคนที่ยังรอยังติดตามเราอยู่เนาะหรือบางทีเราอาจจะห่างหายไปบ้างเราติดภารกิจในเรื่องของงานนะคะ หรือเขาเรียกว่าบางคนเพิ่งเคยเข้ามาดูเราใหม่เพิ่งเคยเข้ามาเจอกันในคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ